สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับใบงานใบสุดท้ายนะคะของสัปดาห์นี้ เรายังอยู่หน่วยโรงเรียนของเรานะคะสำหรับใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะใช้เทคนิคการสานสีนะคะ ให้สวยงามลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อุปกรณ์ก็มีค่ะ สีนะคะ เด็กๆเลือกสามารถใช้สีเทียน หรือเลือกใช้สีไม้ได้ตามใจชอบเลยนะคะ วิธีการทำก็คือ ให้เด็กๆนำสีที่เด็กๆเลือกนะคะ สีที่ชอบนำมาขีดเส้นเป็นเส้น ตรงแนวตั้งนะคะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้ว เปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วก็ทำเป็นเส้นตรงแนวนอนนะคะ สลับกัน และเด็กๆจะได้ใบกิจกรรมแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆตั้งใจทำให้สวยๆเลยนะคะ ให้ละเอียดละเอียด แล้วเราเอามาให้คุณครูดูในวันเปิดเทอมนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ หมดกิจกรรมทั้งหมดนะคะสี่ใบกิจกรรมแล้วพบกันนะคะในกิจกรรมหน้าหน่วยต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
พบเจอ